สวัสดีค่ะ
ฉันอาเบเป้ค่ะ
ดิฉันคาปูชิโน่ดองซี่ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ IP2007 Family Show ค่ะ
ปี 2007 Family Show ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานลอยกระทง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
งานนี้นะคะก็จะเป็นการย้อนรอยหาวิถีไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยที่จะระลึกถึงความเป็นไทยของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้
เป็นการกลับมาพบกันของชาว IP 2007 อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ
ในปี 2007 นะคะ ใช่ค่ะดีใจมากเลยค่ะ ที่เราไม่ได้เจอกันนาน แล้วตอนนี้เราได้มาเจอกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอคอยอะไรกันอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็รอคอยจุดพลุค่ะ จุดพลุมาแล้วค่ะดู
สวยงามมากเลยค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะยังไงก็กลับไปที่ทอล์กโชว์กับคุณแคนน้อยเลยค่ะ
ลอยกระทง
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ